ยามว่า ยามบุญมา วาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่ตายก็รัก บุญไม่มา วาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก รักก็หน่าย เพราะฉะนั้นเราให้เราสะสมบุญทั้งหลาย ดังที่นักปราชญ์ท่านบอกว่า อย่าประมาทบุญนี่ว่าจะน้อย จะมีต้อยตามต้องสนองผล เปรียบเสมือนตุ่มไม้เอาไว้รับใช้ชนย่อมชำรุดด้วยอุทกที่ตกลง ผู้ใดฉลาดสะสมทำบุญอยู่บ่อยๆ ทีละน้อยทำไปไม่ได้หลง ผลบุญต้องตอบสนองเป็นมั่นคง ผลบุญส่งสู่สถานวิมานทองเทศนาในการนี้ ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย อันเป็นอธิษฐานพระเขต จงได้ปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานวันนี้ทั้งใกล้และไกล ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ที่อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติทุกทิวาราตรีกาลท่านทั้งหลาย เดินทางใกล้ขอแคล้วคลาด เดินทางไกลก็ปลอดภัย อยู่กับวัดก็มีแต่ความสุข มีดวงจิตที่สะอาด ที่สว่าง ที่สงบทุกท่านทุกคน ดังได้แสดงธรรมมาในสุโขปุญญตกถา ก็สมทำให้ได้เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ